สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าส่วนนี้ที่ยอดเพิ่นกรอบเพิ่นฮักเพื่อนๆเสียดายเด้ อันนี้ก็เสียมาพัดได้นะคะ พัดกินได้เดี๋ยวยายจ๋าใส่เบิ่งนี่ สะออนสะออน สะออนนะคะเพื่อนๆสะออน นี่ กำละห้าบาทนะคะเพื่อนๆเพราะว่า พักเฮาเองเนาะนี่กำละห้าบาทนะคะบ่พอขายคือกันนะคะเพื่อนๆนี่ก็เป็นผลผลิตที่โคกหนองนาเหมือนกันนะคะเพื่อนๆอันนี้พี่สาวเพิ่นมามัดเนาะค่ะ เพิ่นมามัดส่งแม่ค้านะคะเพื่อนๆแม่ค้าต้องการค่ะพวกถั่วพวกผักก็ต้องการเบิดนะคะเพื่อนๆนี่ ถ้า โจมไปเลยบ่ได้บ่บ่ฮักบ่
ฮะ
โจมไปเลยบ่ได้บ่บ่ฮักบ่ใส่กระกล่องอีก อืมสะอ่อนให้เดิน เพื่อนจะไปส่งให้แม่ค้าเลยนะคะเพื่อนๆแม่ค้าจะไปขายที่ค่ายกิจศรีวรานะคะเพื่อนๆค่ายกิจบ่
อืม
ไปขายที่ค่ายกิจนะคะเพื่อนๆโอ้ยระวังยอดระวังยอดย่านยอดหัก <laughs> ระวังยอดระวังยอดนี่นะคะ
มันรู้นี่
เออ
บ่เห็นนี่
เออนั่นแหละเก็บอย่างวะเหลืองๆอืมนั่นนี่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 เหลือง เออ
มันทับกันนั่นนะ
อ่าขยะมันไม่ได้เสียหายหลาย
มึงเนี่ยผู้สามกรรมก็ได้
ผัก ป้าสามกรัมกับบักใหญ่นะคะเพื่อนๆ
มึงเนี่ยผู้ผู้อันนี้หักขลาดออกมากระยามัน
เออ อ่า เออกระยาก็ได้โอ้ยยามันหักเด้ปะโดกเลย
เอาเวเอาให้แน่จะเอานิ้วหักนี่
อืม อื
โอ
ม้อืม
ตัวนี้พรุดอ่ะพี่
นั่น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 อ่าเอาที่ละหน่อยนะก็เออ
รุดอะไร รุดรุด ป้านี่น่าคักแท้
เออโอ
เอามาใส่แดดแล้วแห้งจ้าเนาะ
้ ไอ้ซ้ายอยู่เพื่อนๆไอ้ซ้ายอยู่นะคะเพื่อนๆนี่ไอ้ซ้ายแปลว่างาม
อีสานพา
<laughs> อ่า
อีสานวันละคำ
อีสานวรคำไอ้ซ้ายแปลว่างาม
ล่างบริเกี้ยงนี่คอมันทับกัน
อ่า อ่า งามค่ะเพื่อนๆเบิ่งยอดมันนี่นี่นี่ นี่ นี่ข้อดีของการที่เรามีบ่อหรือว่าเราพัฒนาสร้างบ่อให้เป็นรายได้นะเพื่อนๆนี่ ปลาสิบ
กำนี้คือน้อยใช่ปะ
สิบแปดบอกกับน้อยเป็นไหนนี่เด้นี่ประโดกระใส่อันนี้ตัว
เออทีนี้มันน้อยพอ
นี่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 เอาอันนี้ใส่เข้าไปเลย
นะเอาลงไหมสิจับ
นี่ เออเออใส่เบิดเลยนี่ก็อ้วกพอดีงามอืมเพิ่นว่ามันน้อยพอสิตื่มเข้าไปตื่มเบิดเลยเออ
เดี๋ยว
เออหันเอองาม
คือเวลาเราจับมันก็เบาเลยได้เหรอ
อ่า นี่ เออบักงาม
ใครเนี่ยแม่เหรอ
กับภาพยายจ๋าก็อยากดำเนี่ยเด้อเพื่อนๆเด้อโอ้ย
ยอดมันนี่นะโอ้
สะอ่อนสะอ่อนนะคะเพื่อนๆนี่คือผลผลิตที่โคกหนองนานำนะคะ และก็ที่บ่อเนาะค่ะ
น้ำล้นเลย
เออฮะโอ้ที่บ่อนำนะค่ะเพื่อนๆนี่มื้อนี้ได้สิบแปดกรัมทุกเทื่อกะได้แปดเก้าแม่นบ่ประโดก
ว่ามันขึ้นไหมอ่ะแล้วจะห้าหกสามหกเจ็ดสาม
เออ รอบ
สองสาม
แรกขึ้นใหม่สิบกรัมสิบกรัมห้ากรัมหกกรัมเพราะว่าเพิ่นแตกใหม่นะคะเพื่อนๆพอเด็ดเพิ่นเพื่อยแล้วก็อ่าเพิ่นก็สิเพิ่มขึ้นนะนะคะเพื่อนๆเพิ่มขึ้น
มันก็แตกเนาะ
บ่แม่นผักบุ้งจีนหรือผักบุ้งเทโพที่เพิ่นเอาไปทำเทโพ
ผักบุ้งผักบุ้งนาได้
อันนี้เป็นผักบุ้งนานะคะเพื่อนๆเพราะว่าเหมือนเพิ่นโอ้เจริญเติบโตคักเบิ่งดูนี่เพื่อนๆยอดนี่โอ้ยสะอ่อนอ่อนซ้อนนี่เพื่อนๆนี่ยอดแบบคักเลยเบิ่งดูนี่นี่ ยอดนี่นี่
ฮะสีเสียงแล้วไปจ้าหิ้วซอยกูแน่กูย่านมัน
กรอบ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 โอ้ไปกรอบกรอบไปเออรู้แล้วรู้แล้วกรอบกรอบคักเดี๋ยวสิไปส่งเพิ่นไป
นี่นี่จับมันนี่ ใส่ก็ไหม
เอา
มันที่ไปมันจะได้จัดของขึ้นรถเที่ยง
เออ เออ ไป นี่สิพาไปหมองร้านเขา สิพาไป แต่บ่ได้พาถ่ายให้เห็นเบิดดอกเด้อนี่ยายจ๋ามาที่สกลนครบางสิถ่ายเบิ่งออกจากบ้าน
โอ้ยจ้า
อ้าวได้อันนี้ก็ดี
ทำมันไหลลงไป
เออนี่สิไปส่งแม่ค้าเพราะมีแม่ค้านะจะในนี่ในหมู่บ้านนะคะเพื่อนเพื่อนเพิ่นต้องการเบิดผักไทยผักในหมู่บ้านบ้านปฏิผักไทยผักในหมู่บ้าน
ทำไมทำไมพี่
เออนี่
ทำไมพี่เห็นเราได้เช้าแล้ว
เออ เออ
พอแม่อื่นไอ้หัวปันตั้งหลายเลย
เออ นั่นนะ
โอ้ไปขี้ที่
โซเล่เออจะโซเล่เดี๋ยวเพราะว่าให้เขา
อ่ะเฮ้ยเราเราให้จับเอาแต่ยอดใหญ่มัน
ให้อ้ายเคยไปนำ เออ คืองามแท้อันนี้
เราให้จับเอาแต่ยอดใหญ่
ลีลาวดี เออ
เห็นเห็นปลายมันขึ้นมาบนห้าเอาปลายมัน
นี่ นี่ บ้านยายจ๋าหน้าวัดวัดโอ้อ้ากล้วยอหย่างคือเป็นแบบนี้
กล้วยดอก
เพราะ
กล้วยประดับ
เออเว้แน่เฮ้ยยานเออ เบิ่งบ้านยายจ๋ารถหลายหลายเอออ่าเอามาส่งให้เอื้อยสโลลงอีกละเอามาส่งให้เอื้อยพูดออฟโอ้โหออฟจัดอันนี้ให้แม่เจฮะ
เบิ่งยอดมันหาโอ้ย
โอ้สะอ่อนประจอย
ดึงออกมาจากน้ำคุณจ้อยเอ้ยลงไปเพียงน้ำเพียงนี้ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาบางแหน่ผมยอดมัน
ภาคกระแท เออ เออโอ้ยซ้ายอยู่
ไอ้หงจะอ่อนพวงแมลงพัดอันนี้จะกำคนเบา
อ่า เออถ้าหงได้ญาติไปนำอ่าโอ้บังดูบังดู
ดีค่ะตัวมันตัว
โอ้ยอ
ไหมคะ
มันอยู่
ย่ามาทางนี้หลักอายคน
เพิ่นกังแว่แว่เพิ่นกังแว่แว่วิสายายจ๋าเออเพิ่นอาย
เพิ่นว่าอายอายกล้อง อายกล้องอายกล้อง
แว่แว่เออ ป้าป้าจ้อยตัดในเฮือนวะอันนี้ฮะ โอ้งามมาแท้
มีแปลงเดียวนั่นล่ะตัด
อ่า
โอ้ย
โอ้ย อยู่ตะพูอึดแต่เด้อผักกะเพราฮะอึดผัก นี่นะคะเพื่อนๆมั้งคะไม่ค่าละอาย
สิอาบน้ำกับค่าซ่อมพัก
เออ
เฮ็ดอะไรไปขายของมันน่ะมันขายบ่ได้
นี่ นี่สิพาเบิ่ง
แต่พักก็มาใส่ตู้เย็นไว้นะ
พุ่น ลูกชายเพิ่นจะแกะอยู่นี่ล่ะเออ เบิ่งเบิ่ง สิพา สิพาเข้า เออ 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 อืม แต่ก่อนเพิ่นส่งอัน บอน <coughs> บอนนะนะเพื่อนๆ อืม พริก อ่าผักกาดซอยโอ้ มะพริกมะเขือนะคะ เบิ่งยายจ๋าสิพาเบิ่งโอ้ผักสลัดนี่ ชีปลูก กับพอขายนี่ อันนี้เพื่อนๆ มะเขือข้างกบมะเขือนะก็ได้ขายผักกวางตุ้งผักอหย่างก็ได้ขายเพื่อนๆนี่ ผัก โอ้อันนี้หาผักอัน ผักปังนะคะเพื่อนๆผักปังก็ได้ขายนะคะเพื่อนๆโอ้ ผักปังเพิ่นปลูกแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ อันนี้เอิ้นว่าผักปังเนาะอ๋อผักปังสีม่วงก็มีเดี๋ยวจะจ๋าสิพามาเบิ่ง โอ้ นี่นะคะแม่ค้าเพิ่นเขาขายที่ตลาดค่ายกิจศรีวรานะคะเพื่อนๆโอ้ ผักปังแบบนี้มีประโยชน์มากๆนะคะเพื่อนๆนี่ มีใยอาหารสูงนะคะเพื่อนๆนี่ ผักชนิดนี้มีใยอาหารสูงนะคะเพื่อนๆนี่เพิ่นมีใยอาหารสูงดอกคอกดอกแคมะเขือพวงมะเขือพวงเพิ่นมีเบิดนะคะเพื่อนๆแต่อยากหกจักหน่อยเด้อเพราะว่าเพิ่นบ่มีเวลา เพิ่นบ่มีเวลาโอ้ มะเขือก็เป็นดอกกักซากอยู่เดี๋ยวสิพามาเบิ่งที่มันเบิ่งได้ อืม เพิ่นบ่มีเวลาพัฒนาเพราะว่าเพิ่นขายอันไปขายประกันขายหยังนำเพื่อนๆเรื่อย นี่ มักพริกดกดก นี่ มักพริกดกแต่แท้ นี่นะคะเพื่อนๆพาเลาะเบิ่งบรรยากาศก็หกแต่ว่าก็ได้นะเพื่อนๆได้บรรยากาศได้แบบบ้านๆอื้อหุ่งผู้นะ ป้า เออมันเป็นเนื้ออยู่วะอันนี้ มะลำไย อ่ สิหากินก็เนาะของไผ่เด้ ขโมยหมากลำไยเนี่ยกว่าหมากลำไยผู้ใดสุกหรอบ่ ของเสาเหล่าบ่ นี่ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากมากนะคะแต่ก่อนเพิ่นขายพวกไม้ประดับนะคะเพื่อนๆไม้ประดับไม้ด่างไม้มงคลน่ะนะคะเพื่อนๆนี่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  เพิ่นเห็ดหัวไว้เลยนะคะกันคนมาขโมยค่ะนะนี่นี่นี่ นี่ นี่เห็ดหัวไว้เลย นี่ นี่ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากมายนะคะนี่ นี่